แอทาเชลานนะครับเป็นผู้บัญชาการ กองกำลังแห่งแสงสหพันธ์กาแลคติค นะครับ เขาก็มาทักทายพวกเรานะครับว่าสวัสดี ที่รักทั้งหลาย จงอย่ากลัว เมื่อเราตื่นแล้ว ไม่มี ไม่มีการกระทำใดจากฝ่ายมืดจะทำสิ่งสกปรกต่อเราได้อีกต่อไป นั่นก็คือเราจะต้อง กลับเข้ามาหาตัวเองเราถึงจะ เป็นตัวเอง กลับเข้ามาหาตัวเองและเป็นตัวเองที่ยอดเยี่ยม และเป็นตัวเองอัน ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อนั้นเนี่ยเราจะแยกแยะได้อันไหนคือกลลวงคำลวง จงอย่าหลงไปกับ เขา ก็คือความกลัว และความเจ็บปวด ที่เขาวางกับดักเอาไว้ ให้เรากลับเข้ามาหาตัวเองและเปิดใช้งานของแสงสว่างที่มีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วภายในเรา แสงสว่างเดิมของพุทธจิตธรรมญาณ ของจิตพุทธะ ที่มีอยู่เป็นอยู่เสมอ และเป็นไปตลอด จงเปิดแสงสว่างภายในของเราให้ จ้าออกมา ฝ่ายมืดจะกลัวแล้วก็จะ ทำอะไรเราไม่ได้ นี่คือการต่อสู้ด้วยแสงสว่าง ด้วยสันติภาพอันยิ่งใหญ่ จงวางใจ และเชื่อใจและฉายแสงออกมา แสงจะปกป้องเรา แสงจะเป็นอาวุธ และเพราะแสงสว่าง อันเป็นเนื้อแท้ แห่งกอดภายในที่เป็นเซลล์เดียวกับพระเจ้านี้ จะไม่มีสิ่งใดทำอันตรายแสงสว่างแห่งพุทธจิตธรรมญาณเราได้ ไม่มี แต่สิ่งที่ เขาจะทำร้ายเราได้ก็ด้วยความเชื่อ และความกลัวนี้ ความเชื่อที่ใส่เข้ามาให้เรารู้ว่าให้เราคิดว่า เรานั้นต่ำต้อยด้อยค่าใต้พลังอำนาจ นั่นคือการลดความถี่ของเราและลดแสงสว่างของเราเมื่อนั้นเขาควบคุมเราได้ ควบคุมด้วยความกลัวและก็ใช้เครื่องฉายโฮโลแกรมเข้ามา เข้ามาในนิมิตเราเข้ามาในฝันเราเข้ามาใน ในจิตเรา และข่มขวัญและสร้างความกลัว แต่ถ้าเปิดการใช้งานแสงสว่าง สติและปัญญาก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของแสงอยู่แล้ว ของจิตพุทธะอยู่แล้วเต็มเปี่ยมด้วยสติมหาสติ จิตสติและปัญญาญาณ นะซึ่งมันไม่ใช่ปัญญาแค่ความคิดแต่เป็นปัญญาของจิตวิญญาณเดิม อันนั้นนะมันจะแยกแยะได้อันไหนคือมายาอันไหนคือกลลวงอันไหนคือสัจจะ นะเราก็จะ สามารถปลอดภัยแล้วก็ใช้แสงนี้ ในการปกป้องและห่อหุ้มเรา และห่อหุ้มโลก เมื่อแสงได้ถูกเปิดใช้งานพลังอำนาจก็เกิดขึ้น นะเมื่อมีพลังอำนาจพลังของเราสูงกว่า ของไฟมืดอยู่แล้วเพราะไฟมืดเขาเป็นคลื่นต่ำ เขาจึงไม่สามารถ ทำอะไร หรือมาล่อลวงสิ่งใดเราก็จะเห็น รู้ เรียกว่ารู้เท่าทัน ครับอันนี้เป็นสาส์นจากแอชทาร์เชอรันครับ
ค่ะ งดงามมากๆนะจงเป็นคลื่นความถี่สูงเป็นความรักความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในพลังแห่งพระเจ้าในตัวเราเองไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำร้ายเราได้เมื่อเราเป็นแสงสว่างและความรักและอยู่ในคลื่นความถี่สูงตลอดเวลาท่ามกลางสติ มหาสติและกฤสติคือดับก่อนเกิดนะคะ ก็งดงามมากๆเลยขอบคุณแอชทาเชอรัน ผู้บัญชาการ ยานแม่ สหพันธ์กาแลคติกแห่งแสงสว่าง งดงามมากๆค่ะพี่นนท์